สม แล้วนี่มันหวาน
อืม
เออนี่แหละเป็นสีขาวมา อืม อืม ไม่อยากไปกับหัว
หวานบ่
หวาน เป็นปลาหมอ
อืม
อ่าข้าวสวย
เขากินอะไร
ข้าวสวย หน่อไม้เป็นทางนี้แซ่บบ่ คือหน่อไม้เฮาบ่แม่นอัน ครับ หน่อไม้ มันเขาอยู่วัด แม่นบ่ หยังบ่แม่นแล้วเนาะ
บ่แม่น นรกะมันบ่ซื่อ
อืมข้างนอกค่ะ
แม่นบ่
เห็นไหม
มาฉันแต่ใดลูก
ป่า ฮะ
แล้วหลวงปู่มาฉันแต่ไหนอยู่จังได
ใช่ไหม เจียวกันเจียว
ใช่
มันไงไงแซ่บเลยลองกินเลย กัดเลย
มีตัวอย่าง
อืม อ่ะ สม อืม อืม ที่เข้ามาไหม มันบ่หวาน
จากผู้
ก็บอกหวาน หวาน ที่หวาน หวานกว่า อืม เนาะ
กดมาก่อน
มันสมผักเสียน ก็บอกหวาน หวาน ที่หวาน หวานกว่า อืม หน่อไม้เป็นทางนี้แซ่บบ่ คือหน่อไม้เฮาบ่แม่นอันสม แล้วนี่มันหวาน
อืม
เออนี่แหละเป็นสีขาวมา อืม อืม ไม่อยากไปกับหัว
หวานบ่
หวานก็กินข้าววัดกันพักกันมาเนาะ
อืม
อันนี้บ้าง ข้าวกับมะม่วง แม่นบ่ หยังบ่แม่นแล้วเนาะ
บ่แม่น นรกะมันบ่ซื่อ
อืมข้างนอกค่ะ
แม่นบ่
เห็นไหม เอามา
ใช่
สมผักเสียนเลย ครับ แม่นบ่ หยังบ่แม่นแล้วเนาะ
บ่แม่น นรกะมันบ่ซื่อ
อืมข้างนอกค่ะ
แม่นบ่
เห็นไหมก็บอกหวาน หวาน ที่หวาน หวานกว่า อืม เอาใหม่ เนาะ
สดมาก่อน
มันสมพักเสียง เขา นี่ติดคอใหม่ เขาที่บ้านได้ยังไง อืมมันสม
สมพักเสียง
อุ้ยเหีย
สมพักเสียง
แกงจะได้เป็นเหีย
ไอ้เนี่ย
อืม
อ๋อ
สมแล้วบอกมงเนี่ยบอก อย่างบ่แม่นนะเนาะ
บ่แม่น นรกะมันบ่ซื่อ
อืมห้องเราค่ะ
แม่นบ่
เห็นไหม
ผสม
สมอืมนั่น
หวาน
ไหน ตัวนี้เขาซื้อมา
มาฉันจะได้ลูก
ป่า ฮะ
แล้วหลวงปู่มาฉันไปไหนอยู่จังได๋
ใช่ไหม เจียวใส่เจียว
ได้
อืมส่งก็เสียงไป อืม ส่งก็เสียงไป อืม อืม เอาเรื่องกินอ่ะ อืมก็ แซ่บๆคล้ายๆปลากระแยง ปลาเป็นปลาสวย ไม่ได้ซื้อไปเนาะ อืมแซ่บอีหลี
ก็มันจะเฮ็ดแซ่บหรือเปล่า
อืม หน่อไม้เป็นทางนี้แซ่บบ่ คือหน่อไม้เฮาบ่แม่นอันสม แล้วนี่มันหวาน
อืม
เออนี่แหละตัวสีขาวมา อืม อืม เวลาไปกับหัวอืม
หวานบ่
หวานสมอืมนั่น
ผสม หวาน
ไหน ตัวนี้เขาซื้อมา มันยังไงแซ่บเลยลองกินเลย กัดออก
มีแต่ยา
อืม อืม หน่อไม้เป็นทางนี้แซ่บบ่ คือหน่อไม้เฮาบ่แม่นอันเนี่ยบอก อย่างบ่แม่นนะเนาะ
บ่แม่น นรกะมันบ่ซื่อ
อืมห้องเราค่ะ
แม่นบ่
เห็นไหมเขาบอกมอง หวาน ที่มันหวาน หวานกว่า อืม เขาอืม เอาเรื่องกินอ่ะ อืมก็ สม แล้วนี่มันหวาน
อืม
เออนี่แหละตัวสีขาวมา อืม อืม เวลาไปกับหัวอืม
หวานบ่
หวานสม แล้วนี่มันหวาน
อืม
เออนี่แหละตัวสีขาวมา อืม อืม เวลาไปกับหัวอืม
หวานบ่
หวานเนี่ยบอก อย่างบ่แม่นนะเนาะ
บ่แม่น นรกะมันบ่ซื่อ
อืมห้องเราค่ะ
แม่นบ่
เห็นไหม สม อืม ที่เข้ามาไหม บ่หวาน
จาก
ก็กินข้าววัดกันมันพักกันมาเนาะ
อืม
อันนี้บ้าง ข้าวกับมะม่วง ที่เข้ามาไหม บ่หวาน
จาก กดมาก่อน
มันสมบักเสียง อืมมันสม
สมบักเสียง สมบักเสียง
แฟนจะได้กินของ
ไอ้เนี่ย
อืม
อ๋อ
ส่งแล้วแบบยัง เขา มีติดคอวัด เขาที่วัดไม่มี นี่นี่ใช่ตัวเราพูดเลย ตัดออก
มีกระยาง
นี่นี่ใช่ตัวเราพูดเลย ตัดออก
มีกระยาง ไม่กันจะได้ลูก แล้วเรากลัวไม่กันไปไหนลูกไปไหน
ใช่ไหม เจียวใส่เจียว
ใช่ ไม่กันจะได้ลูก แล้วเรากลัวไม่กันไปไหนลูกไปไหน
ใช่ไหม เจียวใส่เจียว
ใช่
น้ำใหม่เป็นทางวิเศษ คุณน้ำใหม่เฮาว่าแม่นนั่น สม แล้วนี่มันหวาน
อืม
เออเนี่ยเราเป็นสีขาวมา อืม เวลาไปกับหัว
หอมไหม
นี่นี่ใช่ตัวเราพูดเลย ตัดออก
มีกระยาง
ทำไม เขาอยู่วัด
ไม่กันจะได้ลูก แล้วเรากลัวไม่กันไปไหนลูกไปไหน
ใช่ไหม เจียวใส่เจียว
ใช่
น้ำใหม่เป็นทางวิเศษ คุณน้ำใหม่เฮาว่าแม่นนั่นเขา เขาเรื่องคุณอ่ะ อืมก็ เขา เขาเรื่องคุณอ่ะ อืมก็ นี่นี่ใช่ตัวเราพูดเลย ตัดออก
มีกระยาง ไม่กันจะได้ลูก แล้วเรากลัวไม่ จานขนาดนี้กัน
ใช่ไหม แก้วใส่แก้ว
จ้า
ผสม แล้วนี่มันหวาน
อืม
เออนี่แหละตัวสีขาวมา อืม อืม เวลาไปกับหัว
หวานเนาะ
หวานเนาะ เอามา เอามา มันเขาอยู่วัด แซ่บๆคล้ายๆปลากระแยง ปลาเป็นปลาสวย ไม่ได้ซื้อไปเนาะ อืมแซ่บอีหลี
ก็มันจะเฮ็ดแซ่บหรือเปล่า
อืม กินข้าววัดกันเนาะพักกันเนาะ
อืม
อันนี้บ้าง